มาสู่ dialogue ครับบทสนทนาที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาว่าด้วยเรื่องของ learning strategy นะครับนักเรียนคนหนึ่งบอกว่านะครับ I've been trying to learn a new language, but it's been challenging นะครับ I don't know where to start or what strategies to use นะครับพยายามที่จะเรียนภาษาใหม่อยู่นะแต่มันท้าทายมากเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี และก็ใช้กระบวนการไหนหรือกลยุทธ์อะไรในการทำเรื่องนี้นะครับ ครูบอกว่าไงครับ Don't worry นะครับ อย่าวิตกกังวลไป Learning a new language can be daunting. Daunting คือน่ากลัวนะครับ อาจจะหมายถึงน่ากลัว but there are effective strategies นะครับ แต่มันมีกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ that can help ช่วยได้ Have you heard about vocabulary building? เคยได้ยินเกี่ยวกับการสร้างคำศัพท์ไหม Yeah, I heard of it ได้ยินมา but I'm not sure how it helps with learning a language จะไม่แน่ใจมันช่วยเรื่องของการเรียนภาษาได้อย่างไร ครูตอบว่าครับ Vocabulary building is essential because it helps you expand your repertoire of words and phrases in the new language. การใช้เทคนิคนี้มันช่วยเพิ่มการอย่างที่ผมใช้คำว่าทางคำศัพท์ คือทำให้รู้จักคำศัพท์มากขึ้น มีความจุในการจดจำคำศัพท์และวลีมากขึ้นนะครับ The more words you know ยิ่งคุณรู้คำมากขึ้น the better you be able to communicate คุณก็จะสื่อสารได้มากขึ้น and understand others นะและจะสามารถเข้าใจคนอื่นได้ด้วยนะ That makes sense นั่นสมเหตุสมผลดีครับ But what about grammar? แล้วไวยากรณ์ล่ะ I will struggle with that นะผมแทบจะเป็นจะตายกับมันให้ได้เลยเรื่องนี้นะครับ Grammar practice is just as important นะไวยากรณ์ก็มีความสำคัญ It helps you understand the structure and rules of the language. มันช่วยให้คุณเข้าใจโครงสร้างและกฎของการใช้ภาษา so you can form a correct sentence and convey your thought accurately. ซึ่งคุณจะสามารถสร้างโครงสร้างภาษาที่ถูกต้อง และส่งความคิดของคุณไปอย่างถูกต้องเหมาะสมด้วยนั่นเองนะครับ I see อ่าเข้าใจแล้วนะ It's not just about memorizing word มันไม่ใช่แค่การจำศัพท์เนาะ but understand นะ but also understand how to use them correctly แต่ต้องเข้าใจถึงการใช้มันอย่างถูกต้องด้วย Exactly อย่างแน่นอนนะครับ And one more thing to consider is language immersion techniques. Have you heard of this? แน่นอนครับอีกหนึ่งเทคนิคที่ต้องพิจารณาคือเทคนิคการการแช่ตัวทางภาษา เคยได้ยินไหมนะครับ Not really. What are they? คิดว่าไม่นะนะครับมันคืออะไร Language immersion involves surrounding yourself with a new language as much as possible คือเอาตัวเองไปใส่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นภาษาปลายทางให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ This can include things like watching movies or T V shows in the target language นะประกอบไปด้วยการชมภาพยนตร์หรือทีวีโชว์ที่ใช้ภาษานั้นๆนะครับ Participating conversations with native speakers การได้คุยกับเจ้าของภาษา or even living in a country where the language is spoken หรือไปอยู่ในประเทศที่ภาษานั้นพูดเลย Oh, that sounds interesting. ฟังน่าสนใจนะครับ So It's like diving deep into the language and culture นะเหมือนเป็นการดำลงเข้าไปสู่ภาษาและก็วัฒนธรรม That's right ใช่เลยนะครับ By using these strategies กลยุทธ์เหล่านี้ vocabulary building, grammar tactics and language immersion, you find learning a new language become as much more manageable and enjoyable นะคุณจะพบว่าการดูภาษาเนี่ยมันสามารถบริหารจัดการได้และก็สนุกด้วยนะครับ ซึ่ง practice ไฟว์นะครับมันมีความใกล้เคียงกับแบบฝึกก่อนหน้านี้เลยนะครับ เพียงแค่มันอยู่ในรูปแบบของตัวบทสนทนานะครับ ซึ่งผมคงจะไปที่ในส่วนของคำตอบเลยนะครับ ดูซิว่าตอบถูกต้องไหมสำหรับ practice ไฟว์นะครับคำตอบของข้อ หนึ่ง คือ bravo นะครับคำตอบของข้อ สอง ก็คือ bravo นะครับแต่ข้อ สาม ครับคือ Charlie นะครับแต่ข้อ สี่ คือ bravo นะครับ และข้อ ห้า ก็คือ the ข้อ ห้า คือ bravo นะครับ ถัดมาครับในส่วนของ dialogue แต่คราวนี้ dialogue นี้เป็นสิ่งที่คุณต้องพัฒนาขึ้นเองนะอภิปรายกันว่าเราจะสามารถพัฒนาทักษะการเรียนรู้กลยุทธ์ต่างๆ อย่างไรนะครับโดยมีเงื่อนไขที่ว่าแบ่งออกเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับแล้วก็ให้แต่ละกลุ่มนั้นเลือก หนึ่ง study skill หรือ language learning strategy นะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการอภิปรายถึงวิธีการที่จะออกแบบเพื่อให้เกิดกระบวนการการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไปนำเสนอในชั้นเรียนนะครับ แล้วก็หาผลลัพธ์ว่าเป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์ก็คือ Sarah นะครับ is high school student with a busy schedule นะครับ Sarah นะครับเป็นนักเรียนระดับมัธยมผู้ซึ่งมีตารางค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายมากนะครับ เธอมีวิชาเรียนหลายครั้ง มีการบ้านนะครับ มีกิจกรรมนอกเหนือหลักสูตรอีกเยอะแยะเลย มีงานนอกเวลาด้วย She often finds it challenging to manage her time effectively นะครับ เธอพบว่ามีปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการเวลา leading to stress and poor academic performance และนำไปสู่นะนำไปสู่ความเครียดและผลการเรียนที่ไม่ดีเลยนะครับ ก็ดูซิว่าคุณจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ กิจกรรมที่ สอง ครับ case studies นะครับกรณีศึกษานะครับให้ทำการระดมสมองนะและมองหาว่าทฤษฎีทางภาษาหรือทักษะการเรียนรู้แบบใดที่จะสามารถแก้ปัญหาได้จากโจทย์ต่อไปนี้นะครับสถานการณ์ก็คือ John นะครับเป็นนักศึกษาระดับวิทยาลัย attending a lecture on biology นะครับเข้าไปเรียนวิชาชีววิทยา The professor is covering complex topic นะครับศาสตราจารย์นี่กำลังพูดถึง topic ที่มีความซับซ้อน and John struggling to keep up with the information นะเขากำลังพยายามจะเอาตัวรอด ซึ่งหนักมากกับการที่พยายามจะตามเก็บอะไรต่างๆ He realized that his note taking skill are not effective นะเขาพบว่าทักษะการจดบันทึกของเขานั้นไม่มีประสิทธิภาพ and he needs to find better strategy to, to capture important points during lectures นะครับและเขาจะต้องหากระบวนการที่ดีกว่า เพื่อที่จะจับประเด็นสำคัญระหว่างการนั่งฟังบรรยายได้นะครับ ก็เติมข้อมูลของไปให้เหมาะสมนะครับ และ activity ทรีนะครับ role play นะครับบทบาทสมมุติ แบบเป็นกลุ่มเล็กนะครับ ซึ่งจะมีการกำหนดบทบาทนี้ต้องดูหน้างานอีกทีนึงว่าใครจะทำหน้าที่อะไรบทบาทแตกต่างกันไปนะครับ สร้างสนทนาที่เกี่ยวข้องกับการใช้กระบวนการ ไม่ว่าจะเป็นทักษะหรือว่ากลยุทธ์ในการเรียนรู้นะครับสถานการณ์ก็คือ Maria wants to improve her English language skill นะครับ Maria อยากเพิ่มทักษะทางภาษาของเธอ She finds that she's often struggling to express herself นะครับพยายามที่จะแสดงตัวเองออกมาเนี่ยยากนะครับ because she lacks of diverse vocabulary นะครับเธอขาดความรู้เรื่องคำศัพท์ที่หลากหลายนะครับ She wants to expand her repertoire of words and phrases อยากจะมีความรู้เรื่องของคำศัพท์เยอะขึ้น to communicate more effectively in both spoken and written English อยากจะพูดได้มากขึ้น แล้วก็เขียนได้มากขึ้นนะครับอลองดูซิว่าคุณจะสร้างบทสนทนาที่เป็นลักษณะการส่งเสริมแนะนำได้อย่างไรนะครับ และมาที่ activity fourครับ interactive workshop นะครับ เราจะทำเวิร์กช็อปโดยการจับจ้องไปที่นะครับทักษะการรู้ที่หลากหลาย และก็กลยุทธ์ในการเรียนรู้ทางภาษานะครับ สถานการณ์นะครับ Ahmed is learning French as a second language นะครับกำลังเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่เป็นภาษาที่สอง He understands basic vocabulary but struggling with grammar rules ครับเข้าใจศัพท์แต่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้าง เช่น verb conjugations คือการเปลี่ยนรูปของกริยาให้สอดคล้องกับตัวประธานนะครับ และ sentence structure ในโครงสร้างของประโยค He knows that improving his grammar skill is essential for speaking and writing French correctly เขารู้ดีว่าการพัฒนาทักษะทางด้านไวยากรณ์นี้นะครับ จะช่วยเพิ่มพูนความสามารถในการพูดและเขียนภาษาฝรั่งเศสได้อย่างคล่องแคล่วขึ้นนะครับ ก็ดูว่าเราจะสามารถบริหารจัดการนะและหาวิธีช่วยอย่างไรนะครับ และ activity ห้า ครับ reflective journaling นะครับสถานการณ์ก็คือนะครับจะให้คุณทำการเขียน journal นะครับตลอดของภาคการศึกษาเกี่ยวกับประสบการณ์ของการเรียนรู้ทักษะที่หลากหลายที่ผ่านมาในกระบวนการของการใช้กลยุทธ์นะเคยใช้อะไรมาบ้างนะครับ ลองสะท้อนว่ากระบวนการอะไรที่ช่วยให้พวกเขาเรียนรู้ได้นะครับนี่เรามาดู situation นะครับ Emily is planning to study abroad in Spain for a semester นะครับ Emily วางแผนที่จะเรียนต่างประเทศที่สเปนสักหนึ่งเทอมนะครับเธออยากจะ immerse herself นั่นคือเอาตัวเองไปแช่ในภาษาภาษาสเปน Spanish นะครับ and culture to enhance their language proficiency นะครับเพื่อที่จะให้ภาษาสเปนของเธอมีความเชี่ยวชาญมากขึ้น She is excited about opportunity to live with a host family เนี่ยเธอตื่นเต้นกับโอกาสที่จะอยู่กับเขาเรียก host family ครอบครัวอุปถัมภ์นะครับ attend local classes เข้าเรียนชั้นเรียนในท้องถิ่น and engage in daily conversation with native speaker นะครับก็คือเธอจะได้เรียนกับเพื่อนๆนะครับที่เป็นชาวท้องถิ่นที่เป็นเจ้าของภาษานะครับ อันนี้ก็เป็น plan หนึ่งเป็นแผนการหนึ่งที่เอมิลี่จะต้องทำในช่วงนี้นะถามว่าสอดคล้องกับกิจกรรมนี่อะไรครับ ก็ลองดูซิว่าถ้าหากว่าคุณเป็นเอมิลี่นะครับ คุณจะเอาสิ่งที่คุณเคยทำมาแล้ว จากสถานการณ์ที่จะเป็นอย่างเงี้ยเธอจะสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ ก็เขียนมาแล้วนำเสนอในชั้นนะครับ และด้วยกิจกรรมเหล่านี้ครับ มันน่าจะช่วยสะท้อนถึงความสามารถในเรื่องของการเตรียมโอกาสพัฒนาทักษะการเรียนรู้รวมถึงกลยุทธ์ในการเรียนภาษาได้อย่างเหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นก็มาทำ post test ครับ แล้วมาดูว่าคะแนนในส่วนนี้คุณมีคะแนนมากขึ้นจากที่ทำ pre test เท่าไหร่นะครับ และพบกันในชั้นเรียนครับ